โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะทุกท่านจ้านะครับผมมาก็กลับพบกับพี่มะเขือกันอีกแล้วนะครับกับเกมตลาดน้ำไทยนะครับผมของค่าย PG ของเรานั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมทุกท่านนะครับผมก็พอดีก็วันนี้ก็เอาทุนมา 15,000 บาทเลยนะทุกท่านนะเพื่อเตรียมพร้อมนะครับพอดีว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เอามาไว้ในคลิปของพี่มะเขือนะครับว่าอยากให้เล่นเกมนี้แต่ให้มันแนวแบบว่า ซื้อฟรีเกมอย่างเดียวเลยนะทุกท่านนะ ก็มาจัดให้แล้วนะครับผมนะก็จะซื้อฟรีเกม อย่างเดียวแหละนะครับผมแต่จะซื้อมันทุกราคาเลยถ้ามันมา ได้ไหมวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันซื้อจนถึงราคาเท่าไหร่น่าจะ200ไหม เอาลองดูนะครับผมว่ามันจะซื้อ ถึงราคาเท่าไหร่นะ ใช่200นะครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าทุนที่ 15,000 เนี่ยมันจะพอนะไปไหมพอหรือเปล่านะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่1 บาทก่อนนะทุกท่านนะสำหรับการซื้อฟรีเกมสำหรับเกมตลาดน้ำไทยค่าย PG นะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปของพี่มะเขือกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราซัดกันเลยกับรอบแรกที่เบ็ดละ1 บาทซื้อฟรีเกมที่ราคา75นะครับผมนะ มันก็ต้องมา4ตัวอยู่แล้วนะทุกท่านนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายตัวตุ๊กตุนนะไปไว้ฝั่งซ้ายนะครับโอ้ยโคตรบ้านนอกเลยตุ๊กตุน คุณพานะครับ มา เรียบร้อยครับผม12รอบตอนนี้ไปแล้ว4ยังไม่พบไม่เจออะไรเลยนะทุกท่านนะ สำหรับท่านใดที่เล่นเกมนี้นะครับผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าวายขอบทองกับวายขอบน้ำเงินมันต่างกันยังไงนะครับขอบเงินนะ ขอบเงินก็คือมันต้องใช้คอมโบถึง2ครั้งนะครับมันถึงจะกลายเป็นวายล็อกตามช่องนะครับทุกท่านนะสำหรับถ้าเกิดมันเป็นวายขอบทองนะครับ ถ้าเกิดมันตรงกับรายการจ่ายโอ้โหรอบแรก4 บาทว่ะท่านผู้ชม อะไรกันครับนี่นะ ไปขยับไปที่2 บาทไปกันต่อเลยนะครับราคา150นะทุกท่านนะ โอ้ยรู้สึกว่า พี่เขาจะบังนะ มา ซัดกันต่อที่ราคา2บาทนะครับผมซื้อมาที่ในราคา150นะทุกท่านนะเราเมื่อกี้ซื้อไป75เจ๊งจ้ะนะขาดทุนนะจ๊ะทุกท่านนี่ครับผมวายสีทองมันจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แบบนี้เลยทุกท่านเนี่ยแบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ตัวคูณด้านล่างมันจะคูณต่อไปทุกรอบการจ่ายนะครับผมนะไม่ใช่ว่า พอรอบนี้ไม่จ่ายแล้วมันจะเลื่อนรันเป็นศูนย์นะครับไม่ใช่นะทุกท่านนะมันจะเก็บไปเรื่อยๆนะ มันจะมีเงินซื้อรอบถึงเบ็ดละ200หรือเปล่าท่านผู้ชมนะ ต้องมาลุ้นกันล่ะครับต้องลุ้นให้มันบวกแหละนะท่านผู้ชม ก็ได้อยู่โอเคมีวายแถว2มาแบบนี้มาช่วยจ่ายแล้วกันนะตัวคูณอยู่ที่ คูณ10แล้วแหละแบบตอนนี้นะโอ้โหคูณ12ไปแล้วปั๊มเมียบเรียบร้อยครับวาย12แบบนี้บอกเลยนะตัวแพงมาด้านหน้าบอกเลยว่ารักใสๆแน่ๆละแบบนี้เนี่ย บอกแล้วโอ้โหตัวคูณอยู่ที่17แล้วว่ะ รอบการจ่ายยังเหลืออีก5รอบอ่ะทุกท่าน เป็นไงล่ะ ยังเหลืออีก4รอบนะครับผมตัวคูณอยู่ที่ตัวคูณที่17นะทุกท่านนะ เฮิบเอ้ย โอ้โหเป็นยังไงนะครับรอบนี้ ซื้อมา150ได้มา440บาทก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับป่ะแล้วขยับไปที่3บาทต่อนะครับซื้อมาที่225บาทดูเซ ดวงเราจะมีไหมล่ะกับการซื้อนะครับผมนะทุกท่านนะ แล้วซัดเทอร์โบไปเลยดีกว่านะครับผมนะเพื่อมันเป็นการเสียนาฬิกานะครับทุกท่านนะ เหมือนจะวืดนะ ได้อยู่ได้อยู่ทุกท่านได้อยู่อินทผลัมมา ได้อยู่นะครับผมนะได้อยู่นะทุกท่านนะ แต่มันก็ยังไม่วินเลยแหละปัญหานะ ยังไงลูกยังไงยังไง โอ้โหซื้อมา225ขาดทุนนะครับรอบนี้ขาดทุนนะทุกท่านนะป่ะ มันต้อง4 บาทเสียมันจะ5 บาทไม่ได้นะ แหน่นะ แบบเล็งรัดเล็งรัดกันเลยนะทุกท่านนะ ยังไง ไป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  เฮ้ยเอาสินะ แม่ นะครับ นั่นเดี๋ยวจะไม่พูดแล้วพูดนะลุ้นนะครับผมแล้วก็ปวดหัวเหมือนกันนะตอนนี้นะ มันแบบมันปรับเบ็ดไม่ได้แต่ปัญหานะครับผมนะ โอ้โห ยังไงดีโอ้โหซื้อเท่าไหร่ก็ขาดทุนนะ375นะครับผมไปกันต่อนะครับผม เดี๋ยว ซื้อฟรีสเปนต่อไปรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวทีวีมะเขือก็ขออนุญาตซื้อแบบหลักสิบ ไล่หลักสิบเลยดีกว่านะครับผมนะเพื่อมันจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะทุกท่านนะ รู้สึกว่าเบ็ดหลักหน่วยหน่วยเหมือนมันจะแบบ ไม่เข้าอ่ะซื้อแล้วมันรู้สึกว่ามันขาดทุนมันไม่ค่อยเห็นแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับผมมันได้น้อยอะนะ เราต้องมารุ้นแบบเล่นแบบสูงๆไปเลยดีกว่านะครับผมนะ อึบอึบอึบ โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ160นะคุณพระคุณเจ้าช่วยนะ แม่ ไหนเมื่อกี้ดูที่ซื้อไปเท่าไหร่โอ้โหดูสิ750เหรอโอ้3,000 3,700 7,500เหรอ 15,000ไม่พอว่ะ เอายังไงดีทุกท่านซัดเลยไหม โอ้ยนะ มาเอาวะ ไปครับผม12รอบหมุนนะ ถ้ามันได้มันก็ต้องได้แบบนี้นะทุกท่านนะ ถ้ามันได้มันก็ต้องได้ตอนนี้แหละว่านะ ไปลูกไหลไปต่อ เอ้ยเอานี่บอกแล้วผู้ชมแบบมันต้องแบบ ซื้อหนักๆแบบนี้นะครับมันต้องจัดให้แบบหนักๆแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้ต้องแบบนี้นะทุกท่าน ไง โอ้โห สักหน่อยลูกเอาหน่อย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 สิเอาหน่อย โอ้โหจะมาแค่นั้นจริงๆอ่ะเหรอ เอ้ยต่อไหมต่อไหมมันต้องต่อลูกมีวายมันได้เคไอ้เคต่อแบบนี้คูณ11ไอต่อ จ่ายน้อยก็เอาลูกจ่ายน้อยก็เอานะ ซื้อไปที่ 7,000 กว่าบาท 7,500 นะครับผมเนี่ยได้มา 20,000 กับอีก600แล้วนะทุกท่านนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมสำหรับการซื้อฟรีเกมรอบนี้ที่เบ็ดราคา100ทุกท่านนะ และแน่นอนทุกท่านนะรอบต่อไปนะครับเราจะซื้อที่แบบ สูงสุดที่มันให้ซื้อได้ทุกท่านนะคือในราคา200 บาทเบ็ด200แต่ราคา 15,000 นะครับผมนะ โอ้ยทำไมเข้านะโอ้โหเลยนะ เอาแล้วทุกท่านเอาแล้วนะ เงียบกริบเลยเงียบกริบ โอ้โห โอ้โหมันแบบ น่าจะโดนอะ 15,000 น่าจะโดนแหละรอบเนี้ย โอ้โหได้อยู่ได้อยู่คูณไปต่อลูก เฮ้ยมันทำไมไม่มีวายอะไรเลยวะเฮ้ย เจแถว3ลูกเจโอ้โห โอ้มาอีกสักครั้งได้ไหมลูกอีกสักนิดนึง ได้อยู่ รอบสุดท้ายอีกสักนิดโอ้โห คุณซื้อฟรีเกมรอบต่อไปยังไม่เหลือเลยครับ โอ้ยโดนว่ะ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเดี๋ยว ใช่เหรอวะ อ่ะซื้อในราคาสัก ไหนดูซิโอ้160ดูสิท่านผู้ชมมันจะให้เราซื้อในราคา 12,000เหรอ มันก็ไม่มีอะไรจะเสียนะท่านผู้ชมนะ ซัดไปเลย โอ้โหมาเอาละ เหลือ 2,900 อ่ะ โอ้โหอย่านะลูกนะแบบนี้นะโอ้โห อินทผลัมลูก โอ้โหวายมันไปอยู่ลึกเกินไปว่ะ เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่ว่ะ อ๋อนึกว่ามันจะไม่มาเฮ้ยก้อนสุดท้ายแล้วเฮ้ย ขอ 15,000 อีกรอบขอ 15,000 โอ้โห ว่ะ เอาแล้วเอาแล้วทุกท่านเหลือ 5,000 ซื้อในราคาเท่าไหร่ได้ กูมีเท่าไหร่โอเคมา น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนั้นทุกท่านนะที่15,000ก็ไม่น่าหลวมตัวทำเนี่ย ได้มา14รอบนะครับผมรอบนี้นะขอให้มันเป็นนิมิตหมายอันดีนะ scatter อุตส่าห์มาให้ตั้ง5ตัวนะ โอ้ตัวแพงๆ โอ้โหขอแพงๆลูก แบบนั้นแหละแบบนั้นเลยลูกแบบนั้นเลยแบบนั้น ติดตัวคูณมีคูณ5แล้วทุกท่านนะ3,976โอ้ไม่นะ ไม่นะไม่นะ เอาจริงดิ โอเคครับผมนะ น่าจะมีได้ซื้อฟรีเกมอีกต่ออีกรอบหนึ่งนะทุกท่านแบบนี้นะ จะต่อดีไหมล่ะแบบเนี้ย เป็นไง ยับไหมล่ะ ยับไหมล่ะ นะไปเอาให้มันหมดกันไปเลยนะทุกท่านนะ12รอบหมุนนะครับ มันก็มาอ่อยเราแบบนี้แหละเมื่อกี้แบบนี้เลย เนี่ยมันก็ให้ถึงแค่คูณ5น่ะแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ ไปลูกไป เฮ้ยปลาหมึกตัวแพงว่ะวายแบบเอ้ยบีเจมาทุกท่านนะมีวายแถว2กับแถว4นะ วายแถว2อันนี้ A เต็มแผงครับ 8,400 ยังไงจะได้ทุนคืนไหม ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่โอ้โหน่าจะเป็นตัวคิวนะ มันขาดตัวคิวไปว่ะ โอ้โห กลับมากำไร1,000เฉยว่ะ เรียบร้อยนะครับผมนะ ได้สรุปผล กำไรของเรานะครับทุนมา 15,000 ซื้อฟรีเกมอย่างเดียวก็กำไรมาที่1,000 กว่าบาท ทุกท่านนะแต่รู้สึกว่าเหนื่อยนะเสียเวลามากเลยอะนะแต่ก็สนุกดีนะครับชอบแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เหมือนกันนะทุกท่านนะ แต่ถ้ายังไงถ้าท่านผู้ชมอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์เอามาไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่ไงพี่มะเขือก็จะจัดทำให้แบบนี้แหละนะครับผมนะโอเคครับผมนะวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมก็กล่าวสวัสดีลาตรีสวัสดิ์จ้า